ครับผม
เขาลืมไปเขาลืมหมดทุกเรื่องป่ะ
น่าจะลืมเดี๋ยวน่าจะลืมครับพ่อ
แล้วเขาลืมไปแล้วว่าเขาได้สัญญายังเขาได้สัญญายังอะไร
โอ้
เขาเซ็นไปยังเนี่ย
เซ็นไปยัง
เซ็นออนไลน์ไปแล้วครับ
รีบด้วยนะรีบด้วยนะเซ็นออนไลน์เหมือนรีบนะ
รีบไม่ได้รีบ
รีบแล้วจนลืมของเลยรีบแล้วจนลืมของเลย
ทีหลังอ่ะพี่
แล้วมันเป็นอะไร
ทีหลังอ่ะ ก่อนจะโทษคนอื่นนะพี่หัดโทษตัวเองก่อนก่อนจะโทษคนอื่นนะพี่หัดโทษตัวเองก่อน
ตอนที่รู้ว่าหายคิดในใจนะสร้อยไม่กี่บาทหรอกแต่ว่าเรื่องคือหายก็ยังดีกว่าหายก็ยังดีกว่า
ประเด็นคือตอนเช้าอ่ะลงมากินข้าวโค้ชเป็นคนเจอนะโค้ชเป็นคนเดินลงมาให้นะ
Got this?
Actually, no. They asked me.
เริ่มยากแล้ว
I said, no, my one is here.
ตัว story เลยโค้ชเนี่ย
My one is gold.
พี่ของออสมาแพงแต่ของพี่บอยอะ ของพี่บอยจตุจักรของพี่บอยจตุจักร
No, it's expensive too. It's sentimental. It's sentimental.
No ของบอย100 บาทของบอย100 บาท
Save One Go Market
เนี่ยมึงดูนะ กระเป๋าก็ต้องให้พ่อถือให้อะไรพวกเนี้ย บางคนเนี่ยไอ้ต้นอย่างเงี้ยไปสิงคโปร์ไอ้พี
เฮ้ยไอ้พี
พี่
ไอ้พวกนี้นี่แม่งแบบกระเป๋าก็ต้องให้กูถือให้
เนี่ยที่สนามบินเนี่ยตัวเนี้ยเป็นคนล่อ
เมืองเอา
เอ็ดตูบินัน
ไอ้ต้นเนี่ยมึงรู้หรือเปล่า ว่าใครเป็นคนบอกให้กูถือกระเป๋ามาให้มึงสองคน
ถ้าพ่อเกิดมาอย่างนี้ผมรู้แล้วครับถ้าพ่อเกิดมาอย่างนี้ผมรู้แล้วครับ
นี่เนี่ยแล้วก็ไปตกแล้ว ใจเย็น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 ใจ
รู้เปล่าเขาบอกพ่อว่าอะไรรู้เปล่าเขาบอกว่ามันสองคนน่ะมาหลอกพ่อแล้วมันไปซื้อกาแฟ
หลอกพ่อสั่งเป็ดด้วย
แล้วมันก็ทิ้งกระเป๋าไว้ให้พ่อยกอ่ะ เนี่ย
พี่ต่อไปนี้พี่ก็
เอาไงดี
กลัวกระเป๋าพี่
เอาไอพี่ไอ้ต้นเอาไง
ไป
บอย forget อ่ะ
ได้เวลาชำระ
ไอพี่ไม่ใช่พลอยสายฟ้าแล้วบอย forget ไม่ใช่พลอยสายฟ้าแล้วบอย forget
ได้เวลาชำระแค้น
ตอนแรกบอก together
เจ็บแปลบแปลบแสบไปถึง
มึงลืมได้กระทั่งพระเจ้าของมึง มึงลืมได้กระทั่งพระเจ้าของมึง
สร้อยไม่กี่บาทหายก็ยังดีกว่า
เมื่อกี้บอกจะทิ้ง
มึง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาไงพี่ไอ้ต้นเอาขึ้นยังไง
ไม่พี่ ไม่ก่อนหน้านั้นพี่ต้องมาไถ่บาปก่อน พี่ต้องไถ่บาปก่อน
เว้ย
ไม่
Every week when you go to the church
พี่ต้องไถ่บาปก่อน
ไถ่บาปอ่ะ พูดว่าอะไรนะบอก when you go to the church you and now you
God help.
แล้วทำไงพี่ไอ้ต้นมันทำไงอ่ะ
พ่อเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้แล้วแต่พวกมึงจะคิดบัญชีอ่ะเพราะที่สิงคโปร์เนี่ยเขารอ
40แล้วกัน40แล้วกัน
ผมอยากดูใจน้องผมคนนึงได้นะ น้องก๊อฟเขาว่าจะลงโทษผมกี่ที
มาอีกก๊อฟ
เอาก๊อฟพี่อยากดูเองอ่ะพี่อยากดูเอง ไม่ใช่หมายถึงว่าจะให้พี่ทำกี่ที
ไม่มึงอ่ะเขาอยากให้มึงอ่ะไปด้วยโดนด้วยกันไปด้วยโดนด้วยกันกับเขา
ไปกี่ทีเอา พี่ให้เองเลย
ให้มึงตัดสินว่าจะทำโทษเขายังไง ตอนนี้เขายกให้มึงเพราะมึงเป็นทีมชาติ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เขาเลยยกให้มึง
ไอ้ก๊อฟบอกขอ2 ทีครับพ่อ
2 ที วิดพื้นเหรอคืนนี้คืนนี้คืนนี้เหรอ
ขอตบ2 ทีครับ
มึงก็คิดดูแล้วกัน เฮ้ยอย่าเพิ่ง กาแฟสักแก้วเขายังไม่เคยเลี้ยงเลยก๊อฟมึงคิดดูแล้วกัน
เอา
ปั่นจิ้งหรีด10 รอบพี่ปั่นจิ้งหรีด10 รอบ
ไอ้ก๊อฟครั้งที่แล้วแกโดน10 รอบแกก็ยังไม่แกยังทำเหมือนเดิมแกก็ยังลืมเหมือนเดิม
ไม่เป็นไรหรอกมันเจตนาจะช่วยบอย
มึงด้วยแล้วกัน
มันเจตนาจะช่วยบอยเอางี้ ไอ้บอย10ไอ้ก๊อฟ10ไอ้บอย10ไอ้ก๊อฟ10
โอเค
เขาอยากให้มึงอะไปด้วยโดนด้วยกันกับ
เรียกพี่อีกคนหนึ่งได้ไหมครับ
ได้
อะไรนะ
ไอ้ก้มมา ขอทีว่าหมันมานานแล้วหมันมานานแล้วไปก้มขึ้นต่ำ
ไอ้ก๊อฟครบแล้วมาชนพี่แล้วกัน
เนี่ย10 รอบนะพอปล่อยแล้วมึงสองคนห้ามเดินชนกันนะ ถ้าเดินชนกัน
ไปงั้นพร้อมกันเลยมาเลย มาอย่างนี้อย่างนี้แป๊บนึงโอเค
แล้วเดินมาสารภาพบาป
เอาเวิร์บเอาเวิร์บทางนี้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 หนึ่ง 9 10ไปนี้ตรงนี้
มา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 พระเจ้าอยู่นี่ มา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 พระเจ้าอยู่นี่ โอ้ไปกอดไอ้ก๊อฟคืนนี้มึงโดนแน่ โอ้ไปกอดไอ้ก๊อฟคืนนี้มึงโดนแน่
มึงก็อยู่เฉยๆคนดี นิ่งไว้ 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 นิ่งไว้
ต่อไปนี้เราจะเรียกเขาว่า boy forget boy forget
Boy forget
พอสัญญา2 ปีปุ๊บลืมเลยพอสัญญา2 ปีปุ๊บลืมเลย
โอ้ ยแม่
ขอบคุณนายกับแม่นะครับขอบคุณนายกับแม่นะครับ นี่ ไม่ใช่พอสร้อยนะพอ2 ปีครับไม่ใช่พอสร้อยนะพอ2 ปีครับ